ถึงการรวมกลุ่มของเด็กวัยรุ่นที่ไปขับขี่จักรยานยนต์ดัดแปลงสร้างความเดือดร้อนรำคาญบางคนอาจจะนิยามกลุ่มนี้ว่าเด็กแว้นนะครับก็นับว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วประเทศแม้ว่าบางพื้นที่อาจจะยังมีแนวโน้มที่ลดลงไปบ้างในช่วงที่ผ่านมาครับ ล่าสุดปลายเดือนที่ผ่านมาครับตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นไปตรวจยึดรถจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคันลองคิดคร่าวๆคันละ ห้าหมื่น นี่เจ็ดล้านห้าแล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีท่อไอเสียดัดแปลงอีกหนึ่งร้อยท่อจากร้านอุปกรณ์ส่วนควบรถพอติดตามไปยังผู้ครอบครองส่วนใหญ่พบว่าผู้กระทำผิดอายุเฉลี่ยไม่เกิน ยี่สิบ ปีครับอย่างเช่นเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปีคนนี้ที่ทีมข่าวของเราไปเจอนะฮะถูกจับมาแล้ว สาม ครั้งในข้อหาดัดแปลงสภาพรถพอถามว่าทำไมถึงต้องแต่งรถสวยๆแบบนี้เขาบอกว่าเพื่อขับขี่โชว์ร่วมกับกลุ่มเพื่อนๆเท่านั้นครับ
เพื่อนแต่งนี่แหละครับ ก็เลยมาแต่งตามครับ
ก็เลยมาแต่งตาม
ครับก็
ทำอะไรบ้างครับ ดัดแปลงอะไรบ้าง
ก็มีเปลี่ยนกรองเปลี่ยนท่อครับ แล้วก็ทำเครื่องนิดหน่อยครับ
แล้วมันแรงหรือเร็วขึ้นกว่ารถปกติรถ สภาพเดิมไหม
ก็ เร็วขึ้นอยู่ครับ
และเนื่องจากผู้กระทำความผิดส่วนใหญ่ยังเป็นเยาวชนการแก้ปัญหาอาจจะไม่ใช่แค่จับปรับแล้วนะครับนี่จึงเป็นที่มาของโครงการนักเรียนสุภาพบุรุษไม่ซิ่งใครทำผิดยกมือขึ้นเป็นความพยายามที่จะใช้วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเยาวชนที่ถูกจับกุมอยู่ครับ แต่แน่นอนว่าการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของเด็กคนหนึ่งที่ทำมาตลอดหลายปีก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายแหละครับแล้วก็ตำรวจก็ยังไปพบอีกนะครับว่าล่าสุดในพฤติกรรมรวมกลุ่มเพื่อที่จะหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่ก็ยังเปลี่ยนไปจากเดิมอีกด้วยคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภไปสังเกตการภารกิจปราบปรามของตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นครับ
ชุดปราบปรามและสายตรวจตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นออกลาดตระเวนตามถนนในเขตอำเภอเมืองขอนแก่นเพื่อป้องปรามไม่ให้กลุ่มเยาวชนรวมกลุ่มแข่งรถในเส้นทางสาธารณะและสร้างความรำคาญให้กับคนในชุมชน
ให้สังเกตได้กันถ้าเจอกลุ่มวัยรุ่นจับกลุ่มมั่วสุมนะลักษณะเหมือนกับแต่งแข่งรถในทาง ให้เฝ้าวจีตรวจสอบเลยทุกนายทุกนายประกอบวัตถุ
ตลอดเส้นทางถนนสายสีจันทร์มุ่งหน้าไปยังตำบลพระลับคือจุดที่ตำรวจได้รับแจ้งความผ่านศูนย์รับแจ้งเหตุ หนึ่งเก้าหนึ่ง มากที่สุด
เส้นทางถนนศรีจันทร์นะครับ ปกติเนี่ยก็คือได้รับการร้องเรียนเนี่ยนะครับจากชาวบ้านนะครับ เส้นปกติเขาจะบอกว่าเส้นหน้าราชมงคลนะครับ เส้นหน้าราชมงคลเนี่ยดึกๆมาเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่เปลี่ยวนะครับ จะเป็นเส้นทางที่ไม่ค่อยมีรถวิ่งนะครับได้รับการร้องเรียนประจำว่ามีรถเสียงดังนะครับ
หัวหน้าชุดปราบปรามบอกว่าปั๊มน้ำมันคือจุดนัดหมายการรวมตัวของวัยรุ่นเพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นจุดสังเกตจากเจ้าหน้าที่แทนการรวมตัวริมถนนเพื่อแข่งขันรถแต่จะเป็นการรวมตัวเพื่อถ่ายรูปโชว์รถ
รวมกลุ่มแบบนี้นะครับ ก็ฝาก
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาพบว่าแม้สถิติการจับกุมจะสูง แต่พฤติกรรมของเยาวชนไม่ได้เปลี่ยนไป ทำให้ตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น จัดโครงการสุภาพบุรุษไม่ซิ่ง ใครทำผิดยกมือขึ้น เพื่อเป็นเยาวชนต้นแบบไม่กระทำผิดกฎหมาย
ในส่วนของนอกสถานศึกษาเนี่ยเรามีการใช้ โครงการ สุภาพบุรุษหมู่บ้านไม่ซิ่ง ดังนั้นนะครับในสถานศึกษากับนอกสถานสถานศึกษาเนี่ยเราก็ใช้สังคมครับคือชุมชน ร่วมกันนะครับแจ้งเบาะแสนะครับแล้วก็ควบคุมป้องกันไม่ให้บุตรหลานเข้ามา ใช้รถที่ดัดแปลงหรือรถที่เสียงดังมาแว้นซิ่งบนถนนหลวงครับ
อันนี้อยู่ประมาณแสนแปด
นายศาสตราที่หนองสังเรียกได้ว่าเป็นอดีตเด็กแว้นที่เคยขี่รถจักรยานยนต์แข่งตามถนน ยินดีให้ข้อมูลกับไทย พี บี เอส เขาสะท้อนว่าการรวมกลุ่มแต่งรถซิ่งเป็นพฤติกรรมเลียนแบบของวัยรุ่น ปัจจุบันเขาหันมาแต่งรถสวยงามเพื่อประกวดและไม่นำมาขับขี่ เพราะเป็นรถดัดแปลงสภาพ อีกทั้งหากเกิดอุบัติเหตุก็ไม่คุ้มค่ากับราคารถที่ซื้อมา
แต่ก็มันอันตรายอยู่นะพี่อยากให้ น้องๆที่ได้ได้ดูในวันนี้เนาะ ให้ไปแข่งอยู่ในสนามดีกว่าครับหลังถนนมันอันตรายจริงๆนะครับ อยู่สนามมันยังมีชุด safety มีหมวกกันน็อกมีอะไรให้ใส่อะครับ ครับ แต่อยู่หลังถนนแว้นกันอย่างนี้มันอันตรายครับทั้งแบบสร้างความเดือดร้อนให้กับ ประชาชนใช่เนาะ
กลุ่มแต่งรถซิ่งยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ปัจจุบันการรวมกลุ่มแข่งขันรถในทางสาธารณะลดลง ปัจจัยส่วนหนึ่งมาจากการกวดขันของเจ้าหน้าที่และสถานการณ์โควิด สิบเก้า และมองว่าการจับกุมไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ยั่งยืน เพราะผู้กระทำผิดส่วนใหญ่เป็นวัยคึกคะนอง พวกเขาเสนอให้ภาครัฐจัดพื้นที่ปลอดภัยให้เยาวชนได้แสดงออกเชิงสร้างสรรค์แทนการดำเนินคดี กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ThaiPBS รายงาน
อย่างที่คุณกัญญารัตน์รายงานไปเมื่อสักครู่นะครับว่าตำรวจเองก็มองว่าการจับกุมมาแล้วก็ปรับแล้วก็ปล่อยตัวไปมันอาจจะไม่ใช่ทางออกของเรื่องนี้นะครับอาจจะต้องใช้วิธีการแก้ไขในหลายรูปแบบทั้งเรื่องของการค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันด้วยอย่างโครงการนี้ก็เป็นความพยายามหนึ่งนะครับแล้วก็กำลังบังคับใช้ในทั่วทุกอำเภอของจังหวัดขอนแก่นด้วยต้องประเมินกันต่อไปนะครับว่าจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับช่วงวัยรุ่นก็จะเป็นอายุสักประมาณสิบห้าปีขึ้นไปยี่สิบกว่าๆนะครับก็จะอยู่เป็นช่วงที่ ห้าถึงสิบ ปีเท่านั้นพอคนกลุ่มนี้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ก็จะมีกลุ่มใหม่ตามมานะครับแต่ทั้งนี้นั้นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำก็คือการที่จะปราบปรามกลุ่มนี้แหละนะครับทำให้ลดน้อยให้มากที่สุดเพราะว่านอกเหนือจากความเดือดร้อนรำคาญแล้วมันยังมีมิติในเรื่องของความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนนอีกด้วยนะครับ ไทย พี บี เอส ในช่วงจับตารอบทิศครับยังคงเกาะติดการเลือกตั้งอบต.
ที่กำลังจะมีขึ้นช่วงปลายเดือนนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ อยากชวนคุณผู้ชมมาฟังมุมมองที่หลากหลายติดตามในช่วงประชาธิปไตยคืนถิ่นครับ